สวัสดีค่ะเด้ พาเด็กน้อยมาย่างเล่นคือเก่าล่ะจ้า <laughs> ไป แล่น ไป ไปหยังลูก บ่ไปนี่ดอก ไปนำถนน ไปเบิ่งรถดำไป
มีเจ้าไปด้วย
หืม
มีด้วย
นางสิไปไหนนี่ นางสิไปไสนี่ โอ้ อยากเบิ่งรถดำ นางอยากเบิ่งรถดำ อยากเบิ่งรถดำก็ย่างไป ออกกำลังกายพร้อม บ้านนอกถึงหน้าแล้งมาก็บ่มีหยังเด้อพี่น้องเอ้ย แล้ง เห็นแต่ตอฟางแล้วตอนนี้ เออ เสียงรถดำ ไปย่าง รถดำส่งดิน ไปย่างย่าง เออ รถดำส่งดิน
รถดำกิน
บ่ไปทางนี้ดอก ไปทางพุ้น ไปพุ้น พุ้น พุ้น รถดำมันสิมาส่งดินอยู่ ไปย่าง
ป่วยปูน โอ้ ผีเสื้อ ผีเสื้อ
ผีเสื้อ นางบอกว่าผีเสื้อ
โอ้
ไป
นะครับ
ไป ผีเสื้อตัวน้อย
ไม่
เอาไม้ไปหยังล่ะ
ไปนี่
เอาไปหยัง
เอาไปหาผีเสื้อ โอ้ ผีเสื้อ ผีเสื้อตัว
นางพ้อผีเสื้อ นางตื่นเต้นหลาย ไป ไปย่างพุ้นๆ ไปเบิ่งรถดำไป มันสิตก
มันจะตกเนี่ย
จะตกถนนนั่นน่ะ
จะตกถนน
เออ
มันจะตกถนนมาอย่าง มันจะตกถนน โอ้ อ้า
แขนสิบาดอีกดอก
โอ้ ผีเสื้อ ผีเสื้อตัวน้อย
ผีเสื้อตัวน้อยเด้
มันออกไปในอันอยู่ไส
อยู่ไส
โอ้ ได้ ได้
<laughs> ไป ย่าง เออ อย่าไปใกล้น้ำ อย่าไปใกล้น้ำ ออกมา ย่างเบิ่งหนทางนี่แม่ พุ่นพุ่น ไปเบิ่งรถดำ
นี่ มันมีสีเขียว นี่สีเขียว ผีเสื้อ ผีเสื้อเลย ฮะ ที่ไหน
พุ่นพุ่น รถดำเห็นบ่ ผู้ใด พี่หม่อนด้น พี่หม่อนด้น <laughs> พี่หม่อนด้น นางย้านรถจ้า นางย้านรถ เอ้ย รถดำกำลังมาก่อนนะ รถดำ รถดำ มา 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 หลีก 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 หลีก